ตายตายตายสิ้นเดือนอีกแล้วบ่นี่อีหยังกะเคลียร์บ่ทันแล้วบ่ทันสวง เดี๋ยวก็ต้องไปจ่ายค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่างวดรถ ค่าสอบ GAT PAT ให้ลูก เครื่องสำอางเอวอน มิสทีน ยูสตาร์และต้องไปต่อภาษีรถนำแถมซื้อตั๋วรถโดยสารให้ลูก ตั๋วเครื่องบินให้คุณสามี โอ้ย จะบ้าตาย คิดแล้วเมื่อย
เบิดปัญหาครับ โอ้บ่แม่น
หมดปัญหาครับ เพราะวันนี้บริษัทเคาน์เตอร์เซอร์วิสมาเปิดสาขาใหม่ใกล้บ้านเราแล้วชำระได้ทุกอย่างทุกรายการมากกว่า 900 รายการที่ร้านกิ่งกล้ามินิมาร์ทตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรกุศเหลาพร้อมกันวันที่ 12 มิถุนายนเป็นต้นไปโทร 086 257 4140 หรือ 084 474 2979 สะดวกจ่ายใกล้บ้านที่กิ่งกล้ามินิมาร์ทให้คุณมากกว่าคำว่าถูก
สะดวกจ่ายใกล้บ้านที่กิ่งก้ามินิมาร์ทให้คุณมากกว่าคำว่าถูก